ว้าวดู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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสีที่อยากได้อะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ หายหน้าหายตาไปนาน มัวแต่ไปหาไข่มุกอยู่ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแกะไข่มุกแท้นะคะ Papapha ซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตเราอยากแกะมานานแล้ว ใครอยากแกะไข่มุกจากเปลือกบ้างยกมือขึ้น อยากมากนะคะ ก็ซื้อมาทั้งหมดสามอันนะนี่เขาก็แพ็คมาให้อย่างดีเลยทุกคน อยากแกะมากนี่ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันชัดๆเลยว่า มีไข่มุกสีอะไรมั่งข้างในแล้วมาจากธรรมชาตินะ บางคนได้แบบของแรก็มีนะทุกคนตื่นเต้นมากๆ ถ้าใครอยากดูแล้วไข่มุกของเราวันนี้จะเป็นยังไงขอคนหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนขั้นตอนแรกเราก็จะเททรายลงไป เอาเททรายลงไปให้มันแบบว่าแบบว่าแบบว่าพี่พา อ่าทรายสีขาว เรามาแกะกันเลย นี่ทุกคนเขาจะซีลถุงมาแบบนี้นะซีลถุงมาแบบนี้นะ มีแบบสาลงสาหร่ายเขาบอกว่ามันมีกลิ่นเหม็นด้วยนะทุกคนเพราะว่ามันนานแล้ว
Okay.
หุยมันกลิ่นกลิ่นหอยออกเลย <laughs> หืมหอยแครงหอยแมงผู้ตู้สติกเกอร์ทุกคน มันแฉะไหมมันไม่แฉะนะเขาเอาเขาเอาอันนี้งัดงัดอ่ะหุย ดูดิมันเป็นยังไงอ่ะ เฮ้ยตื่นเต้นนะทุกคน อุ้ย กลิ่นเหมือนอันนี้เลยอ่ะอะไรนะหอยแมงภู่ไหนอะเขางัดยังไงอะ อ่ะงัดไม่เป็น อดนะพี่ฟ้าว้าย เฮ้ย โอ้ ได้สามเมตรทุกคน เฮ้ยมันจริงเหรอ เขาไม่ได้ยัดเข้าไปใช่ปะ เฮ้ยแต่มันก็เป็นหอยจริงๆนะ เฮ้ย เซอร์ไพรส์อ่ะ
Okay.
นี่ค่ะทุกคนไข่มุกเขาบอกว่าของแท้อะมุกเขาจะไม่เท่ากันจะไม่ได้เป็นมดเม็ดกลมๆเท่ากันหุยแต่มันหนักมากเลยด้วยได้สีฟ้าสามอัน คือฟ้าเหลือบด้วยนะมันเอ้ยชอบอะหนักมากแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะเอาไปทำแบบเหมือนแบบ ไปเจาะรูทุกคนเจาะรูให้เขาเป็นรูๆแล้วก็ทำเป็นเครื่องประดับได้นี่เราได้มาสามเม็ดบางอันก็มีเม็ดเดียวบางอันก็มีสองเม็ดสามเม็ดนะคะแล้วแต่ฟังมุกไว้ก่อนอันนี้คือเปลือกที่หนึ่งนะโอเคเลยมาเรามาอันต่อไปค่ะอันนี้หนักมากเลยทุกคนมันก็เป็นของแท้นะเพราะว่า มันมีน้ำหนักค่ะแล้วก็ตรงนี้ดูสิมันยังเป็นแบบเปลือกหอยอยู่เลยนะ หอยแกะอีกทีเดิม แกะยังไงอ่ะหุยดูอันนี้คือเขาต้องเลี้ยงเหรอ โอ๊ยแล้วตัวเขาจะออกมาเป็นยังไงอ่ะ ดูมีดก็เนาะ ไม่มีมีดดีกว่านี้เลยใช่ไหมอ้ามีแมวมาว้ายแมวได้กินหอย มันกินบ่ได้เด้อเธอ มันกินบ่ได้ มันไม่ใช่ของกินมันบ่ใช่มันบ่ใช่ของกินนะคะคนเก่ง แท้แดแท้แดแดแท้แดแด เปลือกหอยพังหมดแล้ว ตอนนี้แมวอยากได้กลิ่นอยากกินหอยมาก เอาพี่พาจะเอาไว้ไหมมือน่ะจะเอาไว้ไหม ดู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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสีที่อยากได้อ่ะ โอ้โหลุ้นมากพี่ผา อ๋อเป็นการแกะหอยครั้งแรกของเจ๊ อ้าอยากได้อ่ะอยากได้สีเนี้ย หุยแม่ฉันต้องกรี๊ดแม่ฉันชอบอะไรแบบนี้เธอ โอ้ยลุ้นมาก เป็นการแกะแบบ แกะครั้งแรก เนื้อหอยนี่กินไม่ได้ <laughs> ว้ายสีสวยมากว้ายว้ายดูดิทุกคนสีฟ้า สีชมพูสีม่วงเฮ้ยจริงดิ เฮ้ยจริงดิเขาไม่ได้เอามายัดนะใช่ไหม <laughs> พูดสามรอบแล้วพี่ผาของแท้ของแท้เขาการันตีเพจเขาคนติดตามเยอะแยะนี่ดู ได้มากี่ลูกแล้วสองสี่หกนี่หกลูกแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะกระชังสุดท้ายกันเลยนะคะของวันนี้นะคะกระชังสุดท้ายก็มานะคะท้ายแล้วซื้อมาแค่สามอันตังอุ๊ยได้ได้กินไหมกริ๊ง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  นี่อยากได้สีธรรมชาติสักหน่อยอ่ะไม่ได้ว้าย <laughs> อะไรพี่ผาอะไรก่อนโอ๊ยไม่มีสีธรรมชาติให้เจ๊เลยสองอันเหรอ ได้แค่สองอันอุ้ยหอยมันยังแบบเฮ้ยข้างในมีอีกทุกคนแสดงว่าอันอื่นอาจจะมีเหรออ๋อไม่มี อ๋อนี่คือเขาผลิตจากตรงนี้เหรอ อ๋อไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ทาดาเสร็จแล้วทุกคนได้ทั้งหมดแปดเม็ดนะคะปอพาชอบสีน้ำเงินอันนี้ที่สุดเลยอยากได้สีธรรมชาติแสดงว่าสีธรรมชาติหายากนะเนี่ยดูสิทุกคนน่ารักสีม่วงอ่อนนี่ก็สวย นี่สีเหมือนเปลือกไข่เออนี่สีนี้สวยนะ นี่สีนี้สวยมากเลยอะอ่ะแล้วปาพาจะบอกว่าปาพาซื้อมาในเพจนะคะหนึ่งชิ้นเขาขายแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทค่ะส่วนมากเขาจะเป็นไลฟ์สดทุกคนแล้วก็แกะกันสดๆเลยแบบซื้อกันตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคือแต่อันเนี้ยเราก็เอามาอัดคลิปลุ้นเองไงทุกคนดูดิอันนี้นะออกจะเป็นสีเหมือนสีพรีสีโอรสก็ไม่เชิงเนาะนี่อุ้ยสีสวยทุกอันเลยอันนี้สีฟ้า อันนี้สีเขียวพอแบบเขาอยู่อันเดียวว่าสวยอะเห็นไหมอันนี้มันจะเป็นฟ้าแบบ ฟ้าคล้ายๆกันสองอันนี้คล้ายๆกันนะสีม่วงอันนี้สวยอะ สวยหมดเลยในที่สุดความใฝ่ฝันของเราตอนเด็กๆก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยโอเคถ้าใครอยากลองเอาไปแกะเล่นก็ลองไปซื้อดูได้นะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ แม่ต้องชอบเธอแม่ฉันต้องชอบแน่ๆ